วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ 3 วิธีเล่นหุ้นแบบความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนสูงเป็นยังไง ไปดูกัน คำที่เขาพูดกันว่า high risk high return หรือว่า low risk low return ถ้าเสี่ยงมากผลตอบแทนมาก ถ้าเสี่ยงน้อยผลตอบแทนน้อย แต่วันนี้เจจะมาพูดเกี่ยวกับแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งที่เป็นอีกแนวคิดที่ตรงกันข้ามนะครับ low risk แต่ high return คือวันนี้เราเสี่ยงน้อยแต่ผลตอบแทนมาก แล้วถ้าทำแบบนี้มันจะเป็นยังไง มันจะดีแค่ไหน วันนี้เราไปดูกันนะครับ หลายๆ คนบอกว่าเสี่ยงมากผลตอบแทนมาก มันจริงหรือเปล่า ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่า95% ของคนที่อยู่ในตลาดเป็นคนที่เล่นหุ้นแบบระยะสั้น และนักลงทุนระยะยาวเนี่ยมีแค่ 5% เท่านั้นนะครับ และเขายังพูดต่อไปอีกว่า คนที่ประสบความสำเร็จมีแค่ในตลาดหุ้นมีแค่ 5% เท่านั้น แรกๆหลายๆ คนอาจจะเข้ามาในตลาดหุ้น เพราะว่าอยากจะลงทุนระยะยาวออมในหุ้น แต่พอมาดูผลตอบแทนปีหนึ่งได้แค่ 20% แต่พอไปดูของเก็งกำไร ปีหนึ่งอาจจะนานไป อาจจะเป็นวันหนึ่ง 3 เดือนก็ได้เงินมาเยอะแล้วนะครับ จุดที่น่ากลัวที่สุดนะครับ เป็นจุดที่น่าลงทุนที่สุด เพราะจุดที่หุ้นมันลงมาเยอะๆ จุดนั้นเราควรเข้าไปซื้อนะครับ ราคามันต่ำเราได้ซื้อของที่ถูก แต่อีกมุมมองหนึ่งหุ้นที่ตอนที่มันน่าซื้อมากๆ แล้วก็มันขึ้นมาหลายวันแล้ว กราฟเขียวตลอดขึ้นตลอดนี้เป็นอาจจะเป็นจุดที่จะเป็นจุดกลับตัวหรือว่าลงมาก็ได้นะครับ ก็เป็นจุดที่น่ากลัวเหมือนกัน บางคนกะจะมาเอากำไรแต่ก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับ และ 3 วิธีนะครับที่ความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูง ข้อแรกเลยนะครับ เราก็ต้องเลิกเสี่ยงก่อน เราอย่าไปเล่นอะไรเสี่ยงๆนะครับ หุ้นเราอย่าไปขายเยอะไปซื้อไปขายทุกวันอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขาย ตรงนี้อันตรายมากเลยนะครับ และข้อที่ 2 เลยนะครับ หาหุ้นบริษัทที่ดี กำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่ราคายังถูกอยู่ มีคำคำหนึ่งที่ VI เขาพูดกันนะครับ คือได้กำไรตั้งแต่ซื้อแล้ว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราเข้าไปซื้อในบริษัท A ตอนที่มันลงมาในราคาเหลือ 2 บาท แต่มูลค่าที่แท้จริงมันอยู่ที่ 4 บาทนะครับ ตรงนี้เราก็กำไรตั้งแต่ซื้อแล้ว เพราะว่าราคาจริงๆมันอยู่ 4 บาทนะครับ และข้อสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือรอจังหวะ หรือว่ารอโอกาสนั่นเอง ถ้าวันนี้เราสามารถแค่รอได้ปั๊บเราออมเงินทุกๆเดือน แต่เราไม่มีจังหวะซื้อเลย เราออมเงินมาเป็นระยะเวลา 1 ปี ยังไงก็คุ้มอยู่ดี เพราะว่าถ้าเราลงทุนตอนนี้ เราขาดทุนอยู่ดี สมมุติว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ จะแนะนำเลยนะครับ หุ้นเนี่ยถ้าไม่ลงไม่ต้องซื้อ เพราะว่า ตอนที่หุ้นลงมา 960 จุดเนี่ย เป็นจังหวะที่จะได้ เงินคืนนะครับ ก่อนหน้านี้ขาดทุนมาตลอดก็เสียเงินไปเยอะ แต่ช่วงโควิดรอบแรกเนี่ยจะได้เงินคืนตรงนี้ครับกลับคืนมาทั้งหมดเลยนะครับ หุ้นยิ่งลงเรายิ่งชอบ เหตุการณ์นี้อาจจะมีปีหนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่า 2 ครั้งเราอาจจะซื้อแค่ครั้งถึง 2 ครั้งก็ได้นะครับ และก็เราก็หาจังหวะที่ตลาดลงแรงๆ ยังไงก็กำไรนะครับกำไรแบบหมูๆด้วยถ้าเกิดเราเข้าใจตลาด และเราก็ควบคุมตัวเองได้ไม่ให้หลงไหลไปกับหุ้นปั่นหรือว่าหุ้นเก็งกำไรนะครับ ต่อจากนี้นะครับเจจะเอาบทความของเฮียฮงนะครับมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าเขาคิดยังไง ท้ายที่สุดแล้วนะครับ การบริหารความเสี่ยงหรือว่า risk management เนี่ยครับมันคือคีย์สำคัญเลย เราต้องบริหารความเสี่ยงให้ได้ ไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกอย่าง มันมีความเสี่ยง ทั้งหมดนะครับ ไม่มีสิ่งไหนที่ความเสี่ยงเป็นศูนย์ แต่ขึ้นอยู่กับเราว่าจะบริหารความเสี่ยงให้มัน น้อยลงไปได้ยังไงนะครับ ถ้าเราทำได้การลงทุนมันอาจจะไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ See you.